พบกับพวกเราช่อง โอพี่บู
โก
Gong Gang
เย้
วันนี้
วันนี้เดี๋ยวก่อนเอ๊พี่พูดบ้างพี่อยากพูดพี่ไม่ได้พูดมานานแล้ว
อะไรเร็วร้อนพูดเร็ว
วันนี้เรามีแขกรับ
โอ้ย ความรักความเมตตา ความศรัทธาความมั่นใจ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญแสนสวยอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นคุณครูของเราเองนั่นก็คือคุณครูแนนต่อไปสมาชิกเราจะมีทั้งหมด5คนนะคะเพิ่มมาอีก1 คนนะคะ
อันนี้ช่างกล้องหล่อมากจ้างมาแพง
ต้องแพนไปหาช่างกล้องด้วยนะคะ
วันนี้เราพามาเที่ยวกาญจนบุรีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อนุสาวรีย์อะไรวะเนี่ย
อนุสาวรีย์ บ้านดอนเจดีย์
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ำคืนนี้เราก็จะต่อคลิปกันอีกค่ำคืนนี้ด้วยไม่ใช่แค่ตอนนี้นะเอ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูรอบๆนะคะอนุสาวรีย์วันนี้
ร้อนตับแตกกับคุณดูแล้ว
เดี๋ยวจะ หนาวมากเลยวันนี้ตอนนี้อุณหภูมิติดลบนะคะ37
ดูจากใส่เสื้อเลย
องศา
เดี๋ยวต้องถามอาการแพลวก่อนวันนี้แพลวเขาอาการดีมากเลย
อ๋อวันนี้อาการดีค่ะ เพราะว่านั่งรถพิเศษนั่งเบาะนุ่มๆ
ทำไมอ่ะ
บอกต้องไปเปลี่ยนแว่นก่อนไหมเนี่ย
แอร์เย็น โอ้
ต้องไปเปลี่ยน
สุดยอดเลยวันเนี้ย
ทำไมแอร์เย็นมากนะ
ไม่รู้ว่า ก้าวขาไหนออกจากบ้าน
ไง
แต่ก็รวมๆก็โอเคค่ะ
ราตรีนี้อีกยาวไกล
ใช่ค่ะเพราะว่าคืนนี้เราจะดื่มด่ำกับ
ขนาดดื่มเธอก็ต้องมานั่งหน้ารถคันนี้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานอกพื้นที่กันนะคะ
ร้อนหนาวมากเลยค่ะอุณหภูมิติดลบนะคะลบ 37 องศา
ใช่ ใช่ตอนนี้สั่นไปหมดแม่คันนิ้งนะฟันออกปากไอ้ลูกฟันออกปาก
ถ่าย
เป็นแก๊งเลย
ตอนนี้ถึง โรบินสันนะคะสุพรรณแล้วนะคะ
นี่ นะมาเป็นแก๊ง
วันนี้เราจะแวะทานข้าวก่อนเนอะพี่นุ้ย
ทานข้าวก่อนค่ะ
พี่นนนี่ นะคะอ่ะดูนู่นแขกรับเชิญเราไปแล้วกลับกล้องแล้ว
เขาก็ ไหนวะ
นู่นดูประกวดนะคะว่าใครขาสวย
ไหนวะ
ไปเราจะตามไปนะคะ ดูนะคะว่าใครขาสวย ใครขาสวย พี่นุ้ยมีตังค์มา200ซื้อโทรศัพท์เหรอ วันนี้เราจะมากินอะไรคะน้องแพรว
กินข้าวค่ะ
อ๋อ MK เหรอคะ
เงินมา50 บาทแถมกินเลี้ยง
เนี่ยเราจะถ่ายแขกรับเชิญนะคะ
แหมมึงก็รอมั่งสิหรอ
แขกรับเชิญ
จะพาไปเที่ยวไหนคะ
ทานอะไรดีคะ
ข้าว
อุ้ยเสื้อเหลืองเซ็กซี่จังเลยอะพี่นุ้ย เสื้อเหลืองข้างหน้าเราอะ
ไปไหม ไปโมชิกัน
ก่อนไหม ก่อน ไหนวะ
แผลหันมา สี่คนไม่ได้หันไหม
หันไม่ได้ไม่มีคนถ่าย ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเราจะได้กินอะไรกันเพราะว่าวันนี้เรามีตังค์มาคนละเท่าไหร่น้องแพร
20
<laughs> แค่นี้ค่ะแค่นี้ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวกินแล้วนะคะพี่นุ้ยกินข้าวขาหมู
โอ้ยหมูที่ไหนวะหมู
แขกรับเชิญเรากินอะไรโอ้ย
แขกรับเชิญเรากำลังเมา
มาม่าขี้เมา อันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะเมาแล้ว อันนี้กินอะไรข้าวคลุกกะปินะคะ
ไปเยอะ
คนอื่นก่อนนะคะว่ากินอะไร อันนี้กินนะคะ เฮ้ย กินอะไรอ่ะ นี่กินอะไรอะคะ คุณรัชนีวันนี้ทานอะไรอะคะ
ราดหน้าค่ะ
ราดหน้านะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะคะจะไปขึ้นเครื่อง สาวชาวเที่ยวเต็มไม่มีอะไรแน่
อันนี้เรามาแวะพัก รับประทานอาหาร
ตอนนี้เรากำลังกินเสร็จ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรากำลังจะขึ้นรถไปที่พักนะคะที่พักเราชื่อว่า
ใส่มาเลยเว้ย
ชื่อว่าอะไรพี่น้อยที่พัก ชื่อว่าอะไร
The Time Resort
The Time Resort นะคะ
เดี๋ยวดูข้างหลังนะคะเดี๋ยวดูข้างหลัง
ดูข้างหลังนี่ลืมเสื้อลืมเสื้อ
มาแล้วมาแล้วใส่มาเลยค่ะสังเกต
สังเกตนะคะว่าใส่ไปเลยนะคะ
กำลังมา
กำลังมา
ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว กำลังรอข้ามถนนอยู่
นะคะลืมเสื้อตัวละหลักแสนกว่าบาทนะคะยี่ห้อแบรนด์ดังนะคะแบรนด์ดีเทอร์เก้นนะคะ
วิ่งค่ะวิ่ง
โอ้โหวิ่งฉายไปค่ะฉายไปมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ4 คูณ 100ค่ะ4 คูณ 100ค่ะสีชมพูนำค่ะสีชมพูสีส้ม
วิ่งค่ะวิ่ง
สีส้มตามค่ะสีชมพูตามค่ะสีชมพูสีส้มตามแล้วค่ะสีชมพูตามแล้วค่ะ
ไปไหนมาคะสัมภาษณ์ไปไหนมาคะ
ไปไหนนะคะสัมภาษณ์เอาเสื้อมาค่ะบอกแล้วตัวละแสนละบาทยี่ห้อบีเทเก้น
ไปไหน เป็นไงวิ่งตาเหลือกเลย
อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมค่ะ
อันนี้ที่แขกรับเชิญนะคะ
วันนี้เราเอามาวิ่งแรลลี่ค่ะวิ่งแรลลี่
ไปค่ะ ไปที่พักนะคะได้ถุงเท้ามาคู่หนึ่ง ไป
ไม่ แนนขึ้น แนน แนน พร้อม นั่งกันดีๆนะคะ
คะเดอะไทม์รีสอร์ทเนี่ยทางลงโอ้โห ไปเป็นบันไดเลื่อนเลยค่ะ ปูพรมแดงให้เรานะคะ ที่แดงๆคือลูกรังนะคะ
บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก นี่เป็นไงล่ะ
เป็นไง
บรรยากาศสุดยอดนะคะ
ไปพี่นุ้ยเดิน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงเล่นน้ำนะคะเห็นเรือมาแล้ว
เรือมาแล้ว
เราจะไปเล่นน้ำ
เราจะไปเปียกกันจ้า
ตามไปดูนะคะขึ้นเรือเดี๋ยวบอกค่ะ
เราเปียกเสร็จเราก็จะมากินเรา
โอเค งั้นเดี๋ยวตามไปนะคะ ไหนไหน
จะไปดู ไป นี่เอากระเป๋าเรื่องอะไรวะ
นี่นะคะเราจะไปเล่นน้ำกันแต่เรา โอ้ยตก
เพื่อตก
เราจะใส่ชูชีพก่อนนะคะชูชีพไม่มี
เพื่อความปลอดภัย ชูชีพนะคะ คนละหนึ่งตัว แต่ถ้าใครกลัวก็เบิ้ลสองไปเลย
ใส่บ้านไปเลย
ใส่ข้างล่างด้วยใช่ไหม
ใส่ข้างล่างด้วยค่ะ
ไปกันจ้า
ไปกันจ้า เราจะไปดูกันนะคะ
มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงแพเปียกกันนะคะ
อันนี้
วันนี้เราจะเปียกนะคะ
อันนี้ทีมงานเราเยอะนะคะ ทีมงานเราเพียบเลย
แมวข้าวไม่กิน ลำยองหิว ตอนนี้นะคะถึงแพเปียกแล้วไอ้แพไม่เปียกนะคะถึงแพไม่เปียก จะเปิดยัง
เอาไม่พูด
เปิดตั้งแต่ไม่
ตอนนี้ถึงแพไม่เปียกแล้วนะคะถ้าเปียกเดี๋ยวต้องกระโดด ตอนนี้รอเรืออีกคันหนึ่งวอร์มร่างกายก่อนนะคะรอเรืออีกคันหนึ่งเพราะว่าเรืออีกคันหนึ่งมันมาจากฟ้า
เราต้องก่อนที่เราจะลงว่ายน้ำนะคะ เราต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนค่ะ
ท่าไหนคะท่าไหน
เร็วๆพี่เอเร็วๆ
ท่าไหนท่าไหน
เฮ้ยปลาตายยังไม่ได้ลงน้ำเลย ปลาตายแล้ว
บ่งบอกเลย
ปลาตายแล้ว ปลาเห็นเราก็รีบตายแล้วอ่ะ นะคะ มาถึงวัดอะไรพี่นุ้ย
วัดถ้ำเสือค่ะ
วัดถ้ำเสือ
เรากำลังจะขึ้นอะไรวะ
เรากำลังจะขึ้นไปบนถ้ำ
เราจะขึ้นไปบน
เราขึ้นโดยรถ
เราจะเหินเวหาขึ้นไปค่ะ
เราจะนี่นะคะเราจะไม่เดิน
โอ้ยว่าตายหาลูกมีเข็ม
อุ้ย อุ้ย ไม่บอก
แล้วเรามากันสี่คนค่ะ
ไม่บอก
แล้วเหมารถมา
ไม่บอกล่วงหน้าด้วยนะ
โอ้ยมองพี่เอพี่นุ้ยไปไหนกูเวียนหัวว่ะ
เสียวว่า เสียวว่า เฮ้ยเสียวว่าดูดิดูดิดูข้างล่างดิ
ไม่กล้ามองอ่ะโอ้ยพี่นุ้ย เดี๋ยวโมตัสสะ
เฮ้ยหนูเดินลงได้ปะวะหนูกลัวว่ะ
เดี๋ยวโมตัสสะอะไรเนี่ยเดี๋ยวโมตัสสะโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว
พี่นุ้ยหนูเดินลงได้ปะวะ
โอ้ยไม่
โอ๊ย
นะ
ไม่หนูไม่ไหวว่ะ หนูไม่กล้ามองลงไป
เดี๋ยว ไหนอ่ะ
โอ๊ยขึ้นตรงนี้ โอ๊ย โอ๊ยบ้าชิบหายแล้วในวัด โอ๊ย เสียว เราขึ้นมาแล้วยังไม่หยุดวิดีโอเลย นี่เราขึ้นมาแล้ว
มาเร็วเร็ว
เราขึ้นมาแล้วนะคะ
คุณรัชนี
คุณรัชนี
ดูผู้จัดการ
ผู้จัดการ
ค่ะ
ผู้จัดการค่ะ
ผู้จัดการ
ถ่ายรูปไหมจ๊ะถ่ายรูปไหมแล้วสิพี่แนนตัวหนูพี่แนนถ่ายหนูมือสั่นอ่ะ
โอ้มือสั่น
แล้วทำไมจะไม่ขึ้นรถกันมา
อยากขึ้นเลยเสียว เฮ้ยหนูไม่ลงหนูไม่ลงหนูไม่ลดอ่ะ
ให้พี่นุ้ยลงได้
ขึ้นรถนะน่ากลัว
แม่อ้อย
ดูผู้จัดการดีๆ
แม่อ้อยดูผู้จัดการด้วยนะคะ
โถดูดิ
ตอนนี้นะคะถึงวัดถ้ำอะไรวะเขาเสือ
วัดถ้ำเสือวัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือแล้วนะคะนี่ดูน้องแพรว
ขึ้นโดยแบบไม่มีเสียงกรี๊ดกรารเลยค่ะ
มา แบบว่า ไวมากนะคะเราจะขึ้นข้างบนแล้ว เราจะขึ้นข้างบนแล้ว
นี่เราไปทางนี้ คุณเอไปทางนี้
ทางนี้เหรอไม่ขึ้นข้างบนเหรอ
ทางนี้อ๋อทางลง
นู่นทางลงไปวัด
ไม่ขึ้นไปไหว้พระกันนะ
นี่ตอนลงเราเดินลงไหมล่ะ เออเราเดินลงเถอะ
มา
เดินลงเดี๋ยวพี่ตั้งรถไปรอข้างล่าง
อุ้ยเอ้ย
เรื่องแกหนูไม่ไปแล้วไปเราจะขึ้นไปไหว้พระนะคะ เราจะขึ้นไปไหว้พระ นะคะ ดูพระองค์ใหญ่มากค่ะสวยมากเลยสวยมากค่ะ
ไปค่ะขอพร
คือพระองค์ใหญ่มากดูกัน นี่ค่ะ
นี่ไงยกมือไหว้ก็ได้ลูก เนี่ยยกมือไหว้เลย
เราไม่เข้าไปไหว้หรอพี่นุ้ย
ก็เข้าไปสิ เนี่ยตรงนี้เลย
พระที่อุโบสถ นะน้องแพรกำลังเดินสำรวจนะคะสำรวจวัด วัดที่นี่สวยงามมาก นะคะ
วิวค่ะดูวิว
ดูวิวดูวิวดูวิว ดูวิวนะคะด้าน เขา น้องแพรวพาไปไหนคะพาไปไหนอีก
พาไปดูมุมนี้สวยมากเลยนี่พี่เอ๊ทำไทย
ไหนมุมนี้โอ้โหสวยมากค่ะ ค่ะพี่น้อยเป็นไงบ้างวันนี้
แนวไหน
พี่น้อยเป็นไงบ้างถ่ายวิดีโออยู่
อะไรนะเป็นไงมั่ง
ถ่ายวิดีโอ
สวยมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลย ไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะตอนนี้
แต่ไม่เหงื่อแตกค่ะ
อันนี้เป็นภาพมายา
กำลังเดินลงนะคะ ตอนมาเรามารถตอนลงเราเดินลงนะคะเพราะว่ารถเสียวมาก
พี่แนน
ดูบันไดนะคะดูบันได
จะเดินได้ไหม
ชันว่ะ
ใจนี่
ดูความชันของบันไดนะคะ
ไม่ไหวอ่ะแก หนูจะมองหลังแก
ดูความชันของบันไดนะคะ
ไม่มอง นี่หนูมองหลังแกนะ
เดินไปก่อนเลย เรากำลังจะเดินลงนะคะ บันไดกี่ขั้นอะ
สองไม่ได้น้ำอ่ะน้ำมาดิ
นับไหม
โอ้ยไม่เอาไม่ได้เป็นยืนตรงกลางที่หนูมองไม่เอาอะ เท่าไหร่แล้วนี่ขั้นละไม่ได้นับว่ะ ขึ้นใหม่ปะ
หนึ่งสองเฮ้ยคนเขารอว่ะ
เอายังไงไปไม่ต้องนับแล้ว
เฮ้ยเดินเลยคนรอ
กลางมาแล้ว
เดี๋ยวไปถามคนข้างล่างว่าบันไดกี่ขั้น
เขาต้องเขียนนั่นแหละว่า มีกี่ขั้นโอ้ย
มาค่ะกำลังเดินลงกำลังเดินลง
ไม่มีใครบังหน้าเขาเลยเหรอ
กำลังเดินลง
ใครเรียก หนูว่าดูข้างหลังแกอยู่
ขาสั้นเลยอ่ะ
หนูดูข้างหลังแกอยู่ในพี่ไอ้พี่แนน
เฮ้ยแพลวพี่เป็นพี่
ไม่
ถ้าพี่เป็นแพลวพี่วิ่งนั่นแหละ
พี่เอ้น้องเสียงสั่นแล้วนะเว้ย
แพลวหันหน้าดิ
ดูมือหนูดิไม่ไหวแล้วอ่ะ อุ้ยกลัววิ่ง
ฮะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ยไม่แล้วค่ะกลัว
ไม่ได้อ่ะ
มันเสียวผู้จัดการ
โอ้ ค่อยๆลงมา แม่รอหนูด้วยดิ วิ่งลงไม่ได้
วิ่งลงเลยค่ะวิ่งลงพี่น้อยพี่น้อย
พี่แนนใจไม่ดีเลยพี่แนนถึงไหนแล้วอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วแพลว มาครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางครึ่งทางพี่แนนใจไม่ดี ลงไปเลยโอ้ยใจไม่ดีแล้วอ่ะโอ้ยพี่แนนถึงไหนแล้ว
แพลวผู้จัดการบอกว่าขึ้นลำบากกว่าลง
โอ้ย
อย่าไปมองนี่ลูกมองข้างๆไป
มองมันมองไม่เห็นว่า บันได
แพลวถ้าสะดุดอันหนึ่งนะมึงอะกิ้งเลยนะน่ะ
มือกูด้วยนะพี่แนนถึงครึ่งทางนะถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยพี่แนน เลือกตาม
แพลวแพลว
เฮ้ยไม่ต้องหรอก ชั้นสองโรงเรียนเรา มองแต่รองเท้าพี่แนนแล้วบอกเลย เดี๋ยว
น้องแพลวหันมาเร็ว
ไม่
หันมาเร็ว
ไหวแล้วอ่ะ พอหันไปหาแกพี่แนนเขาก็เดินหนีทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดินไปนำหน้าแกเอง
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว พี่นุ้ยทำไมไม่ลงกับน้อง
พี่นุ้ยแกถึงไวกว่าหนูอีก
เนี่ยถือกล้องสิถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอดิพี่นุ้ยถ่ายวิดีโอมา
แล้วรีบถ่าย
ถ่ายรูปเร็ว
กล้องก็หัว
ผู้จัดการเลยมีเยอะ เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนนะคะ
แถวไม่
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วอยู่ไหนมา รับผู้จัดการด้วย
เอ๊
ถ้าจะลงมาได้ พี่นุ้ยเสียวป่ะตอนลงอ่ะ
ตึกหนึ่งกึกแล้วมันก็ปื้ม
ไง เสียวป่ะ
เสียวมาก
ดูนะคะบันไดกี่ขั้นนะ
แข็งแรงแข็งแรง
พี่นุ้ยบันไดกี่ขั้น
ไม่ได้นับเลยกี่ขั้นใจไม่ดี
ทำไม
กลัว
แล้วคนอื่นยังไม่ลงมาเลย
ไปบอกอนพรตามมา พี่น้อยตอนนี้อยู่ที่ไหน
ต้นจามจุรียักษ์จ้า
ที่ไหนคะที่ไหน
กาญจนบุรีค่ะ
แล้วแกมาทำอะไรเนี่ย
ก็มานั่งคอยดูว่าใครจะโอบจามจุรีได้
<laughs> แกอบให้ดูหน่อยดิ
ท่าทางจะลำบากอะนะสวยงามมากเลยเนาะ
ดูนี่ใหญ่มากเลยอ่ะน่าจะเป็นพันพันปี กี่ปีต้นเนี้ยพี่นุ้ย
ที่มันเยอะว่ะ
แกศึกษาข้อมูลมาดิ